สวัสดีค่ะ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลหนองปลาไหล สังกัดกองการศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบสองทับสาม หมู่หนึ่ง ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ประกอบด้วย ระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน ได้แก่ อนุบาล หนึ่งทับหนึ่ง ระดับชั้นอนุบาล สอง จำนวน สอง ห้องเรียน ได้แก่ อนุบาล สองทับหนึ่ง และอนุบาล สองทับสอง ระดับชั้นอนุบาล สาม จำนวน สอง ห้องเรียน ได้แก่ อนุบาล สามทับหนึ่ง และอนุบาล สามทับสอง โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลหนองปลาไหล จัดประสบการณ์เรียนการสอน หก กิจกรรม และกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา